โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน GAP RANDOM นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Snowboard Obby นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาตะลุย World 3 กันนะฮะเพราะว่าเราผ่าน World 1 กับ World 2 ไปแล้วนะจ๊ะและเกมก็ได้ทำการอัปเดต World 3 มาพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเคลียร์ World 3 กันนะจ๊ะโอเคถ้างั้นก็ไปลุยกันเลยเย้ วู้ฮู้ วู้ วู้ <laughs> แทบหมดลมหายใจเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ย แป๊บนึงนะขออนุญาตหายใจก่อน <laughs> ผมวู้นานไปหน่อยนะครับผมใช่ <laughs> ไปหวังว่า World 3จะไม่ค่อยมีบั๊กนะฮะเพราะว่าจำได้ไหมที่เราไปเล่น World 2มาเมื่อ part ที่แล้วนะครับ World 2เมื่อ part ที่แล้วอะบั๊กเต็มไปหมดเลยมีแต่บั๊กนะครับผม ใช่ทำให้เราใช้เวลาเคลียร์ตั้ง20นาทีเนี่ยกว่าจะเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวนาเลยขอให้ World 3ไม่มีบั๊กนะครับผมถ้า World 3ไม่มีบั๊กแล้วก็ผมจะสามารถเคลียร์มันได้ไวขึ้นแน่นอนนะครับ ใช่มันจะต้องไวกว่า World 2แน่นอนอะโอเคแต่นี้ไม่บั๊กนะผมประมาทเองโทษทีครับ ผมตาย เฮ้ยเซ็งชะมัด แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคนเรามันต้องมีกันพลาดกันบ้างใช่ไหมโอ้ยแต่พลาด2ครั้งติดนี่ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> พลาด2ครั้งติดเลยอ่ะก็เซ็งเหลือเกินเซ็งเหลือเกิน เฮ้ยข้างหน้ามีคนว่ะ ไปเรารีบไปกันดีกว่าเราจะไปแซงเขากันนะครับใช่ฮึบ ฮึบฮึบอุ้ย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 ไอ้ตรงที่เป็นน้ำแข็งคือไม่เป็นไรใช่ไหมฮะอ้าวคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะคนที่ผมบอกว่าผมจะไปแซง หรือว่าผมแซงเขามาแล้วแบบว่าเขาตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ข้างหลังผมหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะครับอือฮึ อันนี้มันก้อนอะไรเนี่ย ก้อนมะเขือเทศหรือเปล่าที่ผมปีนเมื่อกี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะฮะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกชิ้นที่หั่นเป็นแว่นๆนะครับ แต่นี้ไม่ต้องทายนี่แตงโมแน่นอน แตงโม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 ลูกโตๆหวานๆ <laughs> รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลายมากมาย <laughs> แตงโมจินตลายว่ะ <laughs> เราต้องบอกพี่ร้องเพลงอะไรเนี่ย เฮ้ยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะวู้มีแท่งสีแดงๆห้ามโดนใช่ไหมฮะ เหมือนเขายังทำไม่เสร็จยังไงก็ไม่รู้ว่าไอ้แท่งสีแดงเมื่อกี้ ใช่โอ้ยเจอแตงโมอีกแล้ว พอร้องเพลงแตงโมปุ๊บเจอแตงโมบ่อยๆนะฮะแล้วเมื่อกี้ผมรอดได้ไงเนี่ย นั่นน่ะดีเมื่อกี้ผมตกไปแล้วนะแต่ว่าสเก็ตบอร์ดผมมันไปทาไหลโดนแตงโมแล้วมันกลับขึ้นมาอยู่ที่เดิม งงมากเลยอู้อันนี้น่าจะยากนะครับผมฮึบกระโดดหลบเลยตรงนี้เข้าตรงกลาง ฮึบกระโดดหลบ หลบไม่ทัน ฮ่อย อันเนี้ยเข้าตรงกลางไม่ต้องหลบมากรอบนี้เรามาทางนี้บ้าง เราไปทางขวาไม่รอดแล้วก็ไปทางซ้ายแทนนะโอ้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  เซ็ง เจอรูอะ เซ็ง เซ็งหลายเซ็งเลยเมื่อกี้ตายหลายรอบเกิน We gotta be careful now <laughs> ไป ฮึบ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 ย่า ไม่ได้แหลกเขาหรอกคนคนนี้ <laughs> น้องๆบอกไม่ได้แหลกได้ยังไงพี่ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> ผมหมายถึงเฉพาะด่านนั้นน่ะเอ้ยด่านอื่นอย่าไปนับสิน้องปะเถอะ ใช่นี่แหละโอ้ยมีรูตรงกลางเดี๋ยวดูดิอ๋อให้ลงรูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคตาย โอ้โห ไม่มีการ แบบมีป้ายบอกเนี่ยแบบว่าลงรูตรงนี้นะจ๊ะอะไรเงี้ยฮึบอ้าวรอด รอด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 เอ้าลงรูอีกแล้วเหรอ ผมไม่ชอบรูเลย เฮ้ยแต่รูนี้มันไม่ขยับ สบาย สบายสบายลงรูง่ายๆเพราะมันไม่ขยับนะฮะ อันนี้อะไรตุ่มสิวเหรอ ห้ามโดนตุ่มสิวนะฮะ ถ้าโดนแล้วตายไปเกิดใหม่ <laughs> ก้อนแดงๆเหมือนตุ่มเลยเหมือนตุ่มสิวเลยนะฮะสิวบนหน้าผม ช่วงนี้ผมไม่รู้เป็นไรสิวขึ้นเยอะมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ผมอาจจะแบบ ออกกำลังกายบ่อยไงผมออกไปข้างนอกบ่อยแล้วก็ไปออกกำลังกายบ่อยหน้ามันก็เลยเริ่มมันนะพอหน้าเริ่มมันแล้วสิวก็เริ่มขึ้นโอ้แย่ชะมัดเลย อย่างนี้ต้องแบบเลิกออกไปข้างนอกละแบบ สักเดือนนึงสิวจะได้หายเนาะอ้าว อะไรครับเนี่ย ผมตายได้ยังไง ผมก็กระโดดไปตาม ที่เขาให้กระโดดแต่เมื่อกี้ผมตกนะฮะแล้วผมก็ตายเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ดิมันไม่ควรเป็นเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อตอนเมื่อกี้ มันมาไม่ถึงเฉยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ เฮ้ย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  เด้งดึง อย่านะอย่าเลยนะ โอเคโอเค เราจะไม่ประมาทเดี๋ยวมันไม่ถึงนะฮะเด้งดึงโอเค ถึงโดยสวัสดีรูปภาพ เบอร์3นี่มันดูไม่ค่อยยากเลยเนาะนะฮะ แบบไปแบบสบายๆชิวๆอ่ะเราไปแล้วเราก็คุยกันไปชิวๆแล้วมันก็อันนี้ยากแล้ว นะฮะแต่อันนี้ยากแล้ว <laughs> เฮ้อ ห้ามโดนลาวาใช่ไหมแล้วก็ห้ามไปทางซ้ายด้วยเพราะว่าทางซ้ายมัน กระโดดไม่ถึงทางมันขาดนะครับต้องมาทางขวา ใช่ อุ้ยไต่กำแพงได้ด้วยแฮะ เมื่อกี้ผมโคตรเท่เลยผมไต่กำแพงแต่ตอนนี้ผมไม่เท่ละเพราะว่าผมตาย ฮึบ ฮึจ่อฮึจ่อฮึจ่อโอเคกลับมาเท่อีกรอบ เขาทำได้ยังไงเนี่ยถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะน่ะเมื่อกี้อือหือ <laughs> เฮ้ย ชมตัวเองไม่พักเลยผมเนี่ยนะฮะ ถ้าผมไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมผมล่ะจริงไหมน้องๆชมผมเด้ผมจะได้ไม่ต้องชมตัวเองนะครับ <laughs> ชมพี่เยอะๆนะน้องพี่จะได้ไม่ต้องชมตัวเองให้มันวุ่นวายอือหืออ้าว อะไรเนี่ย เกมดี เกมดีโอเคได้ละ เฮ้ย อย่างเซ็งเลยอุ้ย ทางหายด้วยแฮะ ทุกคนทางหายด้วยเราต้องรีบไปนะครับเนี่ยข้างหลังเห็นปะมันหายไปนะครับผม ซ้ายหรือขวาไปขวาแล้วกัน ฮึบกระโดดข้ามกระโดดข้ามกระโดดข้ามโอเค ผมว่าทางขวาอาจจะยากกว่าทางซ้ายก็ได้นะเมื่อกี้ เพราะว่ามันกระโดดรัวๆเลยอะ ใช่อันนี้แล้วเนี่ย speed boost มันเป็น speed boost ที่ผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความเร็วเท่าไหร่เลย มันดูช้าๆแปลกๆนะครับอือฮึ อุ้ยอุ้ยอู้หูหูหูอู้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 โอเค ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจเมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะตายซะแล้วอ้าว โอเค ให้มันได้อย่างนี้สิเกม ให้มันได้อย่างนี้ บักเยอะแท้นอ เยอะแท้นอ บักเยอะแท้นอ โอเคโอเคโอเครอก่อนอ่าฮะ เฮ้ย ผมละปวดหัวจริงๆครับโอ้ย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 เกือบตก อันนี้ผ่านมา8นาทีแล้วนะฮะ เราอยู่ที่ด่านที่49ผมว่าเวิลด์นี้น่าจะใช้เวลาประมาณ20 นาทีเหมือนเวิลด์2นะฮะคิดว่านะเพราะว่า8นาทีแล้วเพิ่งจะได้50ไอ้นี่เองอ่ะ50 stage เองนะครับ มันเสียเวลาตรง bug อะแหละ World 3นี่ก็มี bug เหมือนกันนะครับผม ใช่อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีขอพี่แซงไปก่อนอ้าว พี่ติด <laughs> อุ้ย ทางหาย ฮึบโอ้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 โอเคโอเค เกือบตายเมื่อกี้ทางมันหายนะครับ ห้ามยืนบนพื้นสี เนื้อนานเมื่อรอบที่แล้วเมื่อกี้มันเป็นพื้นสีเนื้อใช่ไหมถ้าโดนปุ๊บแล้วพื้นมันหายเว้ย ทุกคนก็เห็นเหมือนกับผมใช่ไหม เนาะแล้วผมจะอธิบายทำไมวะในเมื่อพวกเราก็เห็นเหมือนกัน <laughs> นั่นน่ะดิ ขอโทษละกันนะจ๊ะน้องๆ พี่ก็อยากอธิบายเผื่อบางคนไม่ได้ดูแบบเผื่อบางคนกำลังแบบกินลูกชิ้นอยู่อะไรเงี้ย แบบกินลูกชิ้นไปฟังใน GAP RANDOM เล่นไปแล้วแบบไม่ทันมองช่วงเมื่อกี้อะไรเงี้ยเนาะสวัสดีครับ หนุ่มเฮ้ยทำไมตรงนี้คนเยอะจังวะ จริง วุบโอ้ วุบโอ้เก่งเกินผมแซงคนมา2คนแหละ โคตรเก่ง โอเคไม่โดน เกือบโดนหนามสีแดงทิ่มตูดแตกนะฮะ ผมเก่งจังเลยผมแซงคนมาเยอะมากเลยคนอื่นเขายังไปไม่ถึงไหนเลยผมแบบ แซงรัวๆฮ่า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  <laughs> เฮ้ย เก่งเกินคนคนนี้คนอื่นเขายังไปไหนไม่ถึงไหนกันเลยเราแซงยับยับนะฮะ ใช่ เฮ้ย แล้วมันเก่งเกินไปกับเกมแนวนี้นะครับ <laughs> ใช่ อันนี้กระโดดข้ามไปถึงได้ปะโอเคได้อยู่ฮึบอ้าว ทำไมอันแรกมันถึงอ่ะทำไมอันที่สองมันไม่ถึงอ่ะ โอเค เราไปแบบคนธรรมดาก็ได้เฮ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โออันนี้ดูจะยากนะฮึบโอ้ยถึง โอ้โหพอถึงแล้วก็สบายเลย ชึบอันนี้อะไรแตงโมฉีดสีน้ำเงินลงไปนะฮะเพราะผมจำได้ว่าไอ้ลายแบบนี้มันลายแตงโมนี่หว่าใช่ไหมจำได้ปะ ใช่แต่เขาเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีน้ำเงินตัวแล้วสีน้ำเงินมาทานะครับผม ทาทำไมไม่ให้เป็นสีเขียวแตงโมเหมือนปกตินะครับ หรือว่าเป็นแตงโมอาบยาพิษนะเอาไว้ให้สโนไวท์กินใช่ไหม <laughs> ผิดเรื่องนะฮะสโนไวท์เขาต้องกินแอปเปิลนะฮะ ใช่เคยดูปะสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดน่ะ อะ ตาย ผมนึกว่าผมจะรอดแบบสง่าผ่าเผยแบบเก่งเกินแต่ไม่ได้เมื่อกี้ตายนะครับ <laughs> เฮ้ย ผมไม่น่าพูดถึงสโนไวท์เลยเนาะ เพราะถ้าผมไม่พูดถึงสโนไวท์เมื่อกี้ผมอาจจะไม่ตายนะครับ ใช่โอ้ย รอบนี้ก็ไม่ได้พูดถึงสโนไวท์นะแต่ก็ตายอยู่ดี โอเค ตาย2ครั้งติดแล้วนะเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ถ้าเราไม่รีบเราก็ไม่ตายนะฮะใช่ ฮึบ เด้งดึงอะ what โอเค what อะไรเนี่ย map ดีๆ map ดีๆที่คุณควรเล่นประชดนะฮะ <laughs> เฮ้ยเบคอนหวัดดี มีคนมาให้ผมแซงอีกแล้วอ่ะ ฉันขอแซงนายเลยแล้วกันนะจ๊ะเบคอน เบคอนอะ โอ้โหเกือบได้แซงเบคอนแต่ผมใจร้อนเกินไปผมตายนะ เฮ้ยอุ้ยไม่ต้องกระโดดก็ได้นี่หว่า เออเนาะ เฮ้อฉันแซงมาเยอะละ ฉันจะปล่อยแกไปก็ได้เบคอน <laughs> อ้าวสวัสดีเบคอนยังอยู่เหรอถ้างั้นแซงเลยอ้าว อ้าวอ้าว โอเคยังได้อยู่นะฮะวู้โอเคอันนี้ไม่ได้ละ สวัสดีเบคอน ฮึบ ขอเข้าไปหน่อย ฮึบโอเคสวัสดีเบคอน เบคอนไอ้นี่แล้วเหรอเบคอนถอดใจแล้วเหรอ เบคอนเหมือนจะถอดใจแล้วนะฮะแต่ผมอะไม่ถอดใจเหมือนเบคอนหรอกผมเก่ง เป็นไงเบคอน เบคอนเป็นไงฉันเก่งไหมเบคอนมาเลยมาเลยเบคอน โอเคเหมือนเบคอนจะตกลงไปตายแล้วเกิดใหม่อีกแล้วฮะ ผมไม่รอเขาแล้วกันนะครับถ้าผมรอเบคอนคงจะอีกประมาณ1 ชั่วโมงข้างหน้าผมถึงจะได้ไปต่อ <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ เฮ้ยโอ๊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 ย นั่นไงล่ะมัวแต่ไปว่าคนอื่นเขา ตายเลยไง เนาะอ้าวอีกแล้ว ทำไมเวรกรรมมันถึงได้ จองล้างจองผลานผมแบบไม่เลิกนะฮะ ฉันหัวเราะเยาะเบคอนแค่รอบเดียวเองนะแก แกจะมาลงโทษฉันหลายรอบไม่ได้นะลงโทษฉันแค่รอบเดียวก็พอแล้วเข้าใจไหม เฮ้ย โอเคโอเคฮึบฮึบย่าเบคอนคนนั้นเขาออกมาจากจุดเมื่อกี้ยังวะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าน่าจะยังแหละเพราะว่าเขาคงไม่เก่งเท่าผมนะ ถ้าเขาเก่งเท่าผมเขาอาจจะมาได้แล้วแต่เขาคงยังมาไม่ได้หรอก คิดว่า <laughs> เฮ้ย น้องบอกหมั่นไส้เหลือเกินเอ้ยเจอใครอีกแล้ววะเนี่ย สวัสดี โอ้โหมัวแต่มองเขาตายเลย สวัสดี ขอโทษทีฉันมองนายนานเกินไปอ่ะ โอ้ย ฉันจะไม่ทักนายเลยแล้ว ฉันจะไม่ทักนายอีกแล้วเพื่อนเพราะว่าพอฉันทักนายแล้วฉันตาย แล้วก็ขออนุญาตแซงไปก่อนนะเพื่อนนะ โอ้ยตก ฮึบไม่เป็นไรยังไปต่อได้อยู่ Part นี้World 3นี่ผมแซงคนมากี่คนแล้วเนี่ย ผมว่าผมแซงมาเยอะมากนะครับผมใช่ เนาะ แซงคนไปแบบไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วอ่ะ เผอิญว่าเก่งเกินอ้าวโอ้ย <laughs> นึกว่าจะตายซะแล้วเมื่อกี้ยังไม่ตายนะครับวันนี้แตงโมโดนได้ป่ะแตงโม โดนได้ฮะแต่ว่าไม่สามารถปีนได้ โอเค อันนี้อะไรอีกวะเนี่ย ฮึบฮึบโอเค อะชึบ อะชึบโอ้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 ยังไม่ตาย เด้งดึง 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 วู้ ลงห่วงเด้งดึง วู้ โอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้าละ โอ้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 ติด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 โอ้โหจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว โอ้ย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 ติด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  เดี๋ยวก่อนนะทำไมตรงนี้มันดูยากวะ ทำไมมันดูยากอ่ะ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบเออ ฮึบ เออ ค่อยๆไปค่อยๆไป ฮึบหรือว่าจะไปแบบแรงๆเลยวะ เออเออเออ เออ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  โอ้โหผมมาติดอยู่ด่าน99เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเพื่อน ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบ What ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคไม่ต้อง รีบไม่ต้องรีบโอ้ เย้วู้ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย นะฮะตอนผมมานะครับเสียดายจังเขาเป็นคนเดียวที่ ผมเห็นแล้วไม่ได้แซงนะครับผมใช่ เนาะมีใครเห็นบ้างนะฮะมีเนาะเห็นเลยเนาะนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าผมใช้เวลาน้อยกว่าเขาแน่นอนนะครับผมใช้เวลาไปทั้งหมด17นาทีกับอีก6วินาทีนะครับผมโคตรน้อยเลยน้อยกว่า part 2อีกทั้งนั้นที่ part 3มีอุปสรรค เยอะกว่าแล้วก็มี bug ด้วยนะครับผมใช่ World 2 part 2นี่เราใช้20นาทีเนาะ World 3 part 3เราใช้ทั้งหมด17นาทีนะครับผมว้าฮ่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 าเก่งเกินไปแล้วนะฮะโอเคก็ ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้ามี World 4เข้ามาผมอาจจะได้กลับมาเล่นอีกนะครับผมก็สวัสดีครับบายจ้าจุ๊บจุ๊บ